動き始めた夢は限界さえ超えて導くだろう。まばゆい光のせす。
โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh Duel Links เช่นเคยครับทุกคน โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck Shooting Star Road นั่นเองครับ อ่าก็เป็น deck ที่มีการปรับสกิลมาเนอะซึ่งมันก็ปรับไปนานแล้วล่ะแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปเนอะอ่าว่าผมหายไปนานมาก อันนี้ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ อ่าขอโทษด้วย โอเค สกิลใหม่ของ Shooting Star เอ้ยสกิลเดิมแต่ปรับสกิลเนอะอ่าก็เงื่อนไขการใช้งานน่าจะเหมือนเดิมนะผมจำเงื่อนไขเก่าไม่ได้แล้ว ใน main deck ครับ คุณต้องมี monster ที่ชื่อ Junk หรือ Synchron ครับ รวมกันให้ได้แปดใบอ่าต้องมี แปด ใบนะ มีอย่างน้อย แปด ใบ แล้วก็เงื่อนไขที่ สอง ครับ คุณต้องมี Shooting Star Dragon ใน Extra Deck แล้วก็ต้องมี monster X monster ที่ชื่อ Synchron หรือ Stardust หรือ Junk ครับ อย่างน้อย สี่ ใบครับใน Extra Deck ด้วยอ่าถึงใช้สกิลนี้ได้ ก็มีเงื่อนไข สอง ข้อนะ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ยากอะไรนะ เออ ก็ถือว่าพอดีแหละ ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่าย <laughs> พอดีพอดีเนาะ โดยสกิลครับ เมื่อเริ่ม duel จะเสกตัว Junk Converter ครับ ลงสุสานให้เรา อ่าคือ พอเริ่มเกมปุ๊บไอ้ห้าใบเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่สุสานเราเลย แล้วก็มีความสามารถครับ ถ้าใน turn นี้เราทำการอัญเชิญ Stardust Dragon ลงมาเสร็จแล้ว อ่าคือลง Stardust Dragon จบ คุณให้กดให้กดสกิลนี้ครับจะเชิญพิเศษตัว Formula Synchron ครับ ลงมาบน field เราเลย คือเสกมันนะครับ ถึงเราไม่ใส่ตัวนี้ใน deck อ่ะ มันก็จะลงมาได้อ่ะจากนั้นครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมาครับ คุณสามารถเลือกได้ครับว่าจะเสก tuner สามใบครับ ไปไว้ top deck หรือเปล่า อ่ะเลือกได้นะครับ ตัวไอ้สามใบเนี่ยมันไม่ได้บอกนะคือตัวอะไร ตอนแรกผมคิดว่ามันเลือกได้นะ <laughs> ผมเลยต้องลองไปเล่นเอง ซึ่งสามใบที่เสกมาเนี่ย มันการันตีแล้วคือต้องเป็นสามใบนี้เท่านั้น จะมีตัวเทอร์โบ Nitro แล้วก็ Hyper อันนี้คือผมเรียงให้แล้วนะ คือเทอร์โบจะอยู่บนสุด ต่อด้วย Nitro แล้วก็ต่อด้วย Hyper จากนั้นครับ เราจะไม่สามารถเชิญแบบพิเศษได้อีกยกเว้น monster Synchro ธาตุลมหรือ monster ที่ชื่อ Warrior อ่ะ ก็อันนี้เป็นข้อเสียเนอะจะทำให้เราต้องเล่นพวกนี้หลังจากเรียก Formula มา โอเค โดยไอการที่มันเสกสามใบนะครับ ไอตัวเทอร์โบอะไรนะเทอร์โบ Nitro แล้วก็ Hyper สามใบนะผมก็มองว่ามันไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนอะแต่ถ้าใครเคยดูอนิเมะเนี่ย จะรู้ว่าไอ้สามใบเนี่ยยูเซมันชอบเปิดได้เวลาใช้ Shooting Star มากนะ <laughs> ผมสังเกตเห็นบ่อยมาก และมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งครับ เป็นตอนที่แบบไอ้สามใบเนี่ยโผล่มาพอดีเลย <laughs> รู้ไหมคือตอนอะไรถ้าใครจำได้นะ ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ
ใบที่หนึ่ง Tuner Monster Turbo Synchron ใบที่สองใบที่สาม Tuner ตัวที่สอง Nitro Synchron ใบที่สี่ใบที่ห้า Tuner ตัวที่สาม Hyper Synchron บ้านะ
โอเค ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันก็คือต่อสู้กับบรูโน่หรืออนันโทมี่นั่นเองครับ จะเป็นตอนที่ยูเซครับ มันจะใช้สกิล Shooting Star แล้วมันเปิดได้สามใบนี้เป๊ะเลยนะ คือมีเทอร์โบต้องได้ Nitro แล้วก็ต้องได้ Hyper <laughs> คือเป๊ะเลย จริงๆ มันก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ผมเอามาคิดเล่นๆนะครับ ก็คือมันอาจจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับตัวของชิวิงกับคุณไลกาเซเล็ก <laughs> มันอาจจะเข้าเกมนี้ก็ได้นะ ถ้าใครดูที่ผมให้ดูเมื่อกี้อ่ามันจะมีสองใบนี้ด้วย ก็อาจจะเป็นการใบ้ และอย่างที่สองครับก็คือเกี่ยวกับ Shooting Quasar Dragon อาจจะเข้าเกมนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่า Anatomy เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีเด้อว่าเป็นตัวละครที่สอนให้ยูเซมันใช้ Accel Synchro แล้วก็ก้าวข้าม Accel Synchro ไป
แต่ว่า นายก็ได้สอนฉันเรื่องหนึ่ง ว่าถ้าเชื่อในความเป็นไปได้ของตัวเอง ก็จะฝ่าข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้ ต้องท้าทายกับขีดจำกัดของตัวเอง
ก็เลยเหมือนอาจจะเป็นการใบ้ก็ได้นะว่า Shooting Quasar อาจจะเข้าเกมแล้วอ่ะอันนี้ผมเดาเล่นนะ <laughs> แล้วก็อย่างที่สามครับ อันนี้ผมเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้เลย ก็คือโคนามิมันอาจจะหลอกผม <laughs> อันนี้ผมก็พูดไปเล่นนะเออโอเค ผมสามารถปิดคลิปได้แล้วเนี่ย ผมแค่อยากมาทำทฤษฎีเกี่ยวกับไอ้สามใบนี้เท่านั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ต่อมาก็เป็นตัว deck นะครับ ซึ่งตัว deck เนี่ยผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะ เพราะทุกคนน่ารู้จักกันดี ก็จะต้องมีแปดใบก่อนนะ ผมก็ใส่มา Junk สอง Quick สอง Converter อ่าก็รวมเป็น ห้า แล้ว Unknown Synchron ครับ อันนี้ก็นับนะเพราะเป็น Synchron เป็น หก มีตัวของ Junk Charger ใช่ไหมแล้วก็ตัวของ Junk Servant อ่าครบแล้ว แปด ใบ นี่ก็คือของผมนะ ก็อย่างที่บอกไปผมไม่ได้ full deck เยอะนะ Junk Synchron ก็มีแค่ สอง ตัว เดี๋ยวผมจะแปะ decklist full ครับที่มหาเทพใช้กันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะ ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่ขี้เกียจหารูปนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ทุกคน ทุกคนสามารถจัดตามได้เลย โดยก็เริ่มจาก Junk Synchron เนอะไม่มีอะไรมากครับ เมื่อโรโบตีเนอะอาจจะพิเศษ monster เวลสองจากสุสานในตัวหนึ่ง แต่เอฟเฟกจะไร้ผลอ่ะอันนี้ผมแนะนำให้มีสามใบเลยครับสำหรับ Junk Synchron เพราะเก่งมากและอนาคตได้ใช้ยาวๆเลยสำหรับ Junk Synchron แล้วก็ Quick Synchron ครับ Quick Synchron จริงๆใช้สองใบพอครับ ไม่ต้องใช้สามเกะกะ <laughs> ส่วนตัวผมนะอ่ะมีความสามารถครับทิ้ง monster หนึ่งตัวอาจจะพิเศษกันนี้จากมือได้ไอ้ Quick Synchron นะครับมันสามารถแทนเป็น tuner monster ที่ชื่อ Synchron ได้หมดเลย ก็คือสมมติผมจะเรียก Turbo Warrior ใช่ไหม มันต้องใช้ Turbo Synchron ใช่ไหมผมสามารถใช้ตัวนี้ครับชื่อเทอร์โบได้อ่ามันชื่อ Turbo Synchron ถ้าเรียก Nitro Warrior ครับต้องใช้ Nitro Synchron ใช่ไหมก็สามารถใช้แทน Nitro Synchron ได้ อันนี้คือข้อดีของมันนะ แต่มันมีข้อเสียครับไอการเนี้ยครับไม่สามารถใช้อัญเชิญ monster Synchron ตัวอื่นนอกจากพวกนี้ได้ ก็คือผมเอาตัวนี้ครับไปเรียก Stardust ไม่ได้อ่าเพราะมันไม่ได้ห้ามใช้มันไม่ได้ให้ใช้พวก tuner Synchron พวกอะไรพวกฮาร์ปี้ก็เรียกไม่ได้ พวกมังกรน้ำแข็งอะไรพวกนี้เรียกไม่ได้หมดเลยครับอ่านี่คือข้อเสียของมันนะสำหรับตัว Quick Synchron ผมเลยแนะนำให้มีแค่สองใบก็พอแล้ว แล้วก็ตัวที่สำคัญครับขอข้ามมานี่เลย Junk Converter ครับแนะนำครับเป็นไปได้เลยนะส่วนตัวผมมองว่าตัวเนี้ย ควรมีสามใบไปเลย <laughs> อันนี้คือผมไม่ได้พูดเล่นนะแต่มันอยู่ใน starter เลยทุกคนก็คือทุกคนต้องเติมเอาถ้าอยากได้สามใบ ว่า Junk Converter ผมมองว่าอนาคตไงก็น่าจะได้ใช้ครับเพราะเกมนี้ครับไม่มีตัวอย่าง Ash Blossom เลยตัว Call Me The Game นะที่มัน negate effect มอนถ้า Master Duel อ่ะไอ้นี่อาจจะไม่เก่งเว้ยเพราะมันโดน negate ง่ายแต่ในเกมนี้ผมมองว่ามันเก่งนะสำหรับตัว Junk Converter มีความสามารถสองอย่างครับอย่างแรกทิ้งการ์ดไปที่ในมือและ tuner monster อีกใบหนึ่งก็คือต้องทิ้งตัวนี้แล้วก็ tuner เสียสองใบ คุณสามารถหา monster Synchron ครับจาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งอ่า ก็เสียสองแต่ได้หนึ่งใบเลือกได้เลย อีกความสามารถครับถ้าการได้ถูกส่งสุสานจากการ synchro ใช่ไหมคุณสามารถเลือก monster tuner ในสุสานหนึ่งตัวครับอัญเชิญกลับมาได้และเป็นของ Junk Converter สามารถใช้ได้แค่อย่างละหนึ่งครั้งเนาะอ่าก็ดีนะหาของแล้วก็มาถูกสุสานสามารถชุบเพื่อนได้เป็นอะไรที่ดีมาก Unknown Synchron ครับไม่มีอะไรมากใส่มาเพราะเป็น tuner Glow Up ครับไม่มีอะไรมากครับใส่มาเพราะเป็น tuner แค่นั้นจริงๆครับไม่ต้องไม่ต้องถามเยอะนะ มา ต่อมาก็ตัวไก่นะครับชื่ออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกคอกก็ได้อะไรไม่รู้ <laughs> ชื่อยาวนะมีความสามารถสองอย่างนะครับอย่างแรกถ้าบน field ไม่มี monster คุณสามารถเชิญพิเศษการเนี้ยจากมือได้และเลเวลจะเหลือสาม ไอ้บน field ไม่มี monster เนี่ยคือทั้งสองฝ่ายเลยนะอ่าบอกไว้ก่อน แล้วก็อีกความสามารถครับถ้าอีกฝ่ายมี monster แต่เราไม่มีการ์ดคุณสามารถเชิญพิเศษการเนี้ยลงมาได้เลยคือบอร์ดเราต้องโล่งแต่อีกฝ่ายต้องมี monster และเลเวลจะกลายเป็นสี่อ่ะคือมันจะกลายเป็นสามมันก็สี่ครับแต่ความสามารถลงฟรีได้ คือที่หลังจากใช้เอฟเฟกต์นะครับพอมาออกจากสนามมันจะโดนรีมูฟออกนอกเกมก็คือตัวลงฟรีแค่นั้นแหละ แล้วก็ตัวคู่ของมันครับตัวคิวปิดจริงๆคิวปิดนี่เอามาปรับเลเวลได้หลายอย่างเลยครับเอาไปเล่นคู่กับ Quick Synchron ก็ได้นะ คุณสามารถทิ้งการ์ดใน deck เราครับสูงสุดสามใบคือจะทิ้งสองใบหรือหนึ่งใบก็ได้แต่ได้สูงสุดสามใบนะ เลเวลของการ์ดนี้ครับจะเพิ่มขึ้นตามที่ทิ้งไป ถ้าทิ้งหนึ่งใบก็บวกหนึ่งทิ้งสองบวกสองทิ้งสามบวกสามคือจะกลายเป็นเวลสี่พอกลายเป็นเวลสี่ปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติใกล้เราเวลสี่ครับก็จะกลายเป็นแปดพอดีสามารถเล่น Stardust Dragon ได้และพอเล่น Stardust Dragon เสร็จก็กด skill ครับอ่าจบเลยแค่นั้น จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับใส่ไปส่งใบนี้นะแต่ผมอย่างที่บอกไปมีไม่ครบถ้าใครมีครบจริงๆครับก็คือใส่ Junk Synchron สามตัว แล้วก็ตัว Junk Servant ครับถ้าบน field เรามี monster Junk อยู่อาจจะไปใส่จากมือได้ Junk Changer ไม่มีเลยครับปรับเวลได้นะ <laughs> ใส่มางั้นแหละมันเป็น tuner แล้วก็ติดชื่อ Junk อ่า แล้วก็การ์ดสามัญครับก็สำคัญนะครับอย่างแรกคือไซโคนน่าจะมีสามใบครับผมแนะนำให้มีสามใบไปเลย ปัจจุบันเนี่ยทุก ไอ ดี น่าจะต้องมีสามแล้วสำหรับไซโคนนะอ่าเผื่อใครงงเพราะสามารถทำลายการ์ดแผงหลังได้เพราะช่วงนี้เจอเกมเร็วเยอะมาก <laughs> แล้วก็หอกครับหอกเนี่ยเอาจริงก็สำคัญสำหรับ deck shooting นะเพราะว่ามันมันจุดอ่อนเยอะง่ายๆครับในนี้จุดอ่อนมันเยอะ Shooting Star ก็ negate ได้แค่การทำลายว่าจะลงได้อาจจะตายห้าไปแล้วก็ได้อ่านี่ข้อเสียของมันเนอะ แล้วก็บัวมูลก็ยังใช้ได้อยู่เพราะว่า effect monster มันแรงนะเอามาจับความก็ดีเหมือนกัน อ่าคือแบบ Cosmic Cyclone จริงๆไม่ต้องใส่ครับใส่เป็นไซโคนดีกว่าแต่ผมมีแค่ใบเดียวนะผมขี้เกียจเปิดหาอ่ะ แล้วก็การปั๊มพลังครับใครจะไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ผมมองว่า Shooting Star เนี่ยพลังน้อยมาก <laughs> น้อยมากสามพันสามเอง การคืนชีพของนักรบครับ เอามาชุบตัวของ Junk Converter ได้ครับ ถ้าใครไม่มี Junk Converter สามใบครับ สามารถใช้การ์ดชุบชีวิตแทนได้อยู่ เพราะตอนเริ่มเกมครับมันจะเสก Junk Converter เข้าสุสานอ่ะพอเริ่มเกมนะเราก็ใช้ไอ้เนี่ยชุบ Converter ขึ้นมือ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ Converter ทิ้งหาของได้ เลยเป็นการ์ดที่ดีเหมือนกัน แต่ไอการ์ดคืนชีพนักรบเนี่ยเป็นการ์ดเก่ามากนะ อยู่ในบล็อกเก่า <laughs> เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเติมซื้อ Junk Converter น่าจะดีกว่านะ หรือถ้าใครแบบอยากเปิดก็เปิดได้นะสำหรับบล็อกนี้ ก็มาก็เป็นตัว Extra Deck นะ ไม่มีอะไรมากนะ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็จะมีตัว Shooting Star วิธีเรียกก็ใช้ Synchro Tuner กับ Stardust ในการเรียก มีความสามารถครับเปิด top deck ห้าใบ ตีได้ตามจำนวน Tuner ที่เปิดได้ อ่ะก็คือเปิด สามก็ตี สาม เปิดเจอศูนย์คือตีศูนย์ครั้งนะ ทุกคนต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะ อ่ะเผื่อใครไปกดเล่น แล้วก็เมื่อมีเอฟเฟกต์การทำลายการ์ดบน field ใช่ไหมคุณสามารถ negate เอฟเฟกต์นั้นและทำลายการนั้นทิ้งได้ คือ negate ได้เฉพาะการทำลายนะ พวกบัวมูลคามาคัตเรา negate ไม่ได้ อันนี้คือข้อเสียของมันเลย ที่ความสามารถเนอะเมื่อ monster ฝ่ายประการโจมตี คุณสามารถเอาการ์ดนี้ออกนอกเกมใช่ไหม แล้วก็ยกเลิกการโจมตีนั้น แล้วก็การ์ดนี้จะกลับมาในช่วง end phase ก็หนีได้ครั้งหนึ่งเนอะจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก skill นี้ ต่อมาก็ Stardust Dragon ไม่มีอะไรครับ negate effect ทำลายการ์ดเนอะอ่าจริงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ Junk Warrior ครับก็สำคัญนะเลยใส่มาสองใบ เพราะว่าต้องมาต่อ combo กับ Junk Synchron แล้วก็ Junk Converter เลยจำเป็น <laughs> แค่นั้นเลยอ่า skill ไม่เคยได้ใช้เลยครับไอ้ปั๊มพลังเนี่ย Junk Archer ครับเอามารีมูฟมอนเตอร์ศัตรูได้นะครับอ่ะ Nitro Syn เอ๊ะ Nitro Warrior พลังเยอะดีจบ <laughs> สั้นๆเลย Turbo Syn เอ๊ะไม่ใช่ Turbo Warrior ครับเพื่อเจอ Synchro มันจะเก่งมากผมไปก่อนนะถ้าเราเจอ monster Synchro ได้ตัวนี้จะเก่งมากแต่ถ้าไม่เจอคือกระจอก <laughs> จบเลยแค่นั้น โอเค โดยจริงๆมันก็ยังมีการ์ดอีกหลายๆใบครับที่สามารถใส่แทนได้นะ แต่อย่างที่บอกไปอันนี้ผมจัดมาเพราะว่ามันไม่ full อ่ะ ก็เลยขี้เกียจจัดนะ จริงๆครับเราสามารถใส่ตัวของ Synchro นอกรีดได้นะ ก็คือพวก Cyber Slash Harpy อ่าใส่ได้ครับ หรือจะเป็น Psy-Frame ก็ใส่ได้ครับ เพราะ skill เนี้ย มันจะทำให้เราเหลือสล็อตว่างสองช่องอ่ามันจะเหลือสองช่องครับอ่าเราสามารถใส่ไปได้เลยสองตัว อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะใส่ตัวอะไร แต่เนื่องจากผมไม่ full นะ ผมเลยขี้เกียจใส่ไอ้พวก Harpy นะ จริงๆใส่ได้นะ Harpy เนี่ยอ่าแต่ผมไม่ใส่ แล้วก็พวก monster ที่ชื่อ Junk Warrior หรือ Stardust หรือ Synchro อะไรพวกนี้มันมีเยอะนะอ่าแต่ผมก็ใส่ไปเท่านี้นะ มันจะมีตัวของ Junk Destroyer อยู่ไหนวะไอตัวไอตัวแปดดาวอะเราสามารถใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ใส่นะ เพราะผมใส่มาไม่เคยได้ใช้มึงเลย <laughs> เลยเอาออกไปดีกว่า Junk Gana ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ Junk Berserker นะสองใบนี้เป็นการ์ดฟรี ก็สามารถใส่แทนพวก Nitro Junk Archer ได้นะไม่ได้ผิดอะไรเลยสองใบนี้ อ่าก็มีเท่านี้แหละไอพวก Stardust อ่า Assault Warrior เนี่ยไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่ตัว Stardust Charger เนี่ยวะไอ Charger หาย <laughs> มันจะมี Stardust หกดาวตัวหนึ่งครับที่มี skill จั่วอันนั้นก็พอใช้ได้ แต่ก็เอาลงมาแค่จั่วเนอะคงไม่เก่งอะไร แล้วก็การ์ดหาของเนี่ยผมมองว่าสำคัญมากนะก็จะมีตัวของจูนิ่งกับ Junk Converter ผมมองว่าสองใบนี้ควรรวมกันให้ได้อย่างน้อยห้าใบ ความคิดผมนะก็คือคุณมี Junk Converter สองใช่ไหม ควรไปหาเนี่ยมาสามใบไอจูนิ่งเนี่ยอยู่ในบล็อกของเลดโนวานะอ่าควรมีสามใบหรือไม่ก็เฉลี่ยกันให้ได้สี่ใบครับ <laughs> คือไอเนี่ยสองไอนี่สองก็ได้อ่ะ หรือไอนี่จะหนึ่งไอนี่สามก็ได้อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะควรเฉลี่ยให้มีอย่างน้อยสี่ใบ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองโชคดีอยู่แล้วคือเริ่มเกมมา Junk Synchron ขึ้นมือครับไอพวกเนี้ยคุณไม่ต้องใส่เลยก็ได้เพราะมันมีแค่หน้าที่หาของเฉยๆนะอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะควรมีไอ้สองใบนี้รวมกันให้ได้อย่างน้อยสี่ใบเอ้ยเราสามารถใช้นี่แทนได้ด้วยนะเออผมพูดผิดคือสามใบนี้รวมกันให้ได้อย่างน้อยสี่ใบอ่ะแต่ไอเนี่ยมันเก่านะเดี๋ยวเราว่ามันเก่า <laughs> ก็อาจจะหายากนิดนึง โอเคก็คงไม่มีอะไรมากนะอ่ะเดี๋ยวผมจะแปะ list มหาเทพไว้ให้นะอ่ะแปะไว้ให้อีกรอบเลยกันเพื่อใครอยากจัดตามนะก็ไปจัดได้เพราะอันนี้ไม่ full อันนี้ผมย้ำไว้หลายรอบเลยเออจริงๆมีเจสซินโคด้วยนะเจสซินโคตอนนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยเก่งนะถ้าจะใส่ก็ใส่แค่ใบเดียวพอแต่อนาคตได้ใช้นะบอกไว้ก่อนสำหรับตัวเจสซินโคเนี่ย โอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็รับชมกันเลยดีกว่าครับไปเลย โอเคก็อยู่กับ replay นะครับก็เพื่อไม่ชนะนะให้ดู replay สักเล็กน้อยก็ดีเหมือนกันนะเพื่อผมแพ้ อันนี้เจอบูอายนะ ก็เป็น deck ที่เราควรต้องชนะนะถ้าไม่ชนะบูอายนี่คือไม่ไหวแล้วนะทุกคนบอกไว้ก่อน มาเราได้ไฟเริ่มหลังใช่ไหมโอเคอีกไฟเรียกเป็นสาวพรหมจรรย์นะ ก็เดินจั่วครับอันนี้คือโชคดีครับเพราะมี Junk Synchron ในมือนะอ่าอย่างที่เห็นเราสามารถใช้การ์ดคือชื่อนรกครับชุบชีวิตตัวนี้กลับมาได้ อ่าผมเลยบอกครับว่าสามารถใส่แทนพวกปรับเสียงได้สมัยนี้นะ อ่าชุบกลับมาครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกครับทิ้งไหมครับทิ้ง tuner หนึ่งตัวหา Junk Synchron มาเก็บไว้เนาะ อัญเชิญ Junk Synchron ไหมครับเอฟเฟกเมื่อลงอัญเชิญไม่ใส่ครับ Junk Converter กลับมา แล้วก็ Synchro ครับเป็น Junk Warrior ปุ๊บ อ่านี่ก็คือ combo basic ของมันนะทุกคนเล่นไปเดี๋ยวเข้าใจเองนะ พอลง Junk Warrior ใส่ครับเอฟเฟก Junk Converter ครับชุบ tuner กลับมาก็คือชุบ Junk กับ Synchron กลับมาครับ แล้วก็ tuning ต่อครับเป็น Stardust Dragon ลงมาอันนี้คือโชคดีนะศัตรูไม่มีการหมอบ <laughs> แล้วก็เอฟเฟกครับ Shooting Star Road ใส่ Formula มาแล้วก็เสกสามใบอ่ะก็คือไอ้พวกนั้นแหละไอ้พวกสามสวะที่ผมบอกไปเนาะ แล้วก็ Accel Synchro ครับเอามาเป็น Shooting Star Dragon เอฟเฟก Shooting Star ครับกดเทคนะเปิดห้า Turbo Nitro Hyper แล้วก็ฮอก <laughs> แล้วก็คิวปิดตีได้สามครั้งครับจบ <laughs> อันนี้โชคไม่ดีนะ อันนี้เราไม่สามารถจบเกมได้แล้วนะเพราะไอเนี่ยมัน negate ได้ ผมเลยต้องมอบเอาไว้ดีกว่าไม่ปั๊มพลัง เขาลงบูอายมานะครับ อ่าตีไปครับ ตีครับอ่าจบ turn นะ โอเคศัตรูมอบการ์ดสองใบจบ turn ครับเข้า turn จั่ว เอฟเฟก Shooting Star ครับเปิดหนึ่ง Nitro Cupid ไม่ใช่เทอร์โบ แล้วก็ Junk Charger อ่าตีได้สามครั้งครับ จะ Junk Synchron ไหมครับ เอฟเฟกต์มาลงอ๋อผมไม่ใช้ผมใช้สี่ดาวครับเพื่อเรียกตัวเจ็ดดาวเนาะเป็น Junk Archer อันนี้ผมเอามาล่อศัตรูไงก็คือเอา Junk Archer ตีก่อนอ่ะศัตรูใช้ Karma Cut ครับใส่ Shooting Star นะผมเลยเปิดปั๊มอะไรให้ Junk Archer ปิดเกม <laughs> อันนี้ง่ายๆครับผมเอา Shooting Star เป็นตัวล่อเพราะผมรู้เพราะผมคิดว่าศัตรูน่าจะมี Karma Cut <laughs> ก็เลยแบบเหมือนกูเอามามาฆ่า <laughs> ง่ายๆเออผมฮามากตอนเล่นนะ โอเคเราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ ก็น่าจะโชคดีมั้งนะอันนี้ผมไม่แน่ใจ อีกฝ่ายใช้ไม่ไม่ใช่นะเป็น skill เราอีกฝ่ายใช้เป็น แอล พี Boost นะครับ ก็จะมี life point ห้าพันเนาะ อ่ะ อู้มือเรามี Junk Synchron สองใบทุกคนก็โชคดีแหละ <laughs> มาเดี๋ยวไว้ถ้าศัตรูมีการ์ดขัดนะ ก็ turn จั่วครับอู้ไซโคเลยเหรอ เออใช้ทำลายเลยก็ได้นะเอาจริงอะแต่ว่ามันก็ฉุบได้ไปดีนะ งั้นผมไม่ใช้แล้วกันอ่ะมันเก็บไว้ดีกว่า มาครับแล้วก็เชิญ monster ครับ tuner monster Junk Synchron ลงไปเอฟเฟกต์ Junk Synchron เมื่อลงแบบปกติครับก็ชุบกลับมาเนาะอ่ะอันนี้คือ combo basic ของมันแหละ ทุกคนดูเดี๋ยวก็เล่นเป็นเอง อันนี้ขึ้น chain เพราะเขาเป็นกำลังต่อเนื่องเนาะ อ่านั่นแหละเราไม่ยิงหรอกครับ <laughs> ยิงไปมันก็ชุบได้เหมือนกัน เอ้ยเขากดเทคเลยไหม กูเขากดเทคเลยเหรอว่าเอากูยิงเลยก็ได้ เอ้ยมันก็ชุบได้เหมือนกันนี่หว่า <laughs> ปล่อยไปเลย <laughs> ปล่อยไปปล่อยไป แต่เขายิงตอนนี้ดีกว่าเออยิงตอนนี้แหละมาครับโอเค เอฟเฟกต์ Junk ครับชุบกลับมาเรายังไม่ใช้แล้วก็ Synchro ครับเป็น Junk Warrior เนาะอ่ะอันนี้ผมใส่มาสองตัวนะ ไปจริงๆใส่ไปเดียวก็ได้อย่างที่ว่าไป Junk Warrior เนี่ย มาครับ Junk Warrior มามาดู cutscene ครับ ไม่ได้เห็นนานมากนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเอาจริงป่ะ Junk Warrior เนี่ย โอเคครับนี่ก็บินสู่ท้องฟ้าครับ มันลอยได้ไงผมยังงงเลย <laughs> มันมันมีปีกใช่ไหมนั่นปีกมันใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ของ Junk Converter ครับเอฟเฟกต์ Junk Warrior ช่างแม่งครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยไปชุบกลับมา โอเค จริงๆปิด cutscene กันนะครับ cutscene เยอะมาก <laughs> มาครับ Synchro เป็น Stardust ครับ ไป Stardust Dragon อันนี้ใส่แค่ไปเดียวเนาะจริงๆใส่สองใบก็ได้แล้วแต่ ถ้าใครแบบเน้นไปทาง shooting เลยไง
ความปรารถนาที่มารวมกันจะเกิดเป็นดาวดวงใหม่ที่ส่องประกายเป็นหนทางที่สว่างไสว อัญเชิญ synchro จงโบยบิน Stardust Dragon
แล้วก็ skill ครับหลังจากอัญเชิญ Shooting เอ้ยหลังจากอัญเชิญ Stardust ครับกดไปเลย ได้ Formula มาครับไปเลย Formula Synchron แล้วก็ถ้ากด yes จะได้ tuner สามใบครับก็คือจะมีตัวเทอร์โบ อะไรนะ Turbo Nitro แล้วก็ Hyper ครับอ่ะผมกดไปเลยนะนี่ปุ๊บปุ๊บอ่า แล้วก็มาครับ Accel Synchro เอามาเลย จิตอันบริสุทธิ์ Shooting Star Dragon นี่ต้องรวมพลังจากเพื่อนๆด้วย <laughs> อนิเมะมันก็เวอร์ไปงั้นแหละ ไป นี่ มาเลย Shooting Star Dragon อันนี้กลับมาอยู่สองฟ้าแล้ว <laughs> แต่อันนี้ถือว่าสวยนะเพราะมันอิงจากต่อสู้กับโอเอ้ยสู้กับพีโมนะที่มันปัดฝุ่น <laughs> มา โอเคแล้วก็มาวัดดวงกันครับ Effect Shooting Star Dragon ตีได้ตามจำนวน tuner ครับเปิดห้าใบ มาครับไปที่หนึ่ง Turbo Synchron ไปที่สอง Nitro Synchron ไปที่สาม Hyper Synchron ไปที่สี่ไม่ใช่ <laughs> ไปที่ห้าก็ไม่ใช่ <laughs> แม่งเลย โอเค เราก็มอบไซเอ้ยเราใช้ไซโคนไปเลยครับไป ไปเท่านี้มันก็ชุบไม่ได้แล้วเพราะโซนมันเต็มแล้วก็ <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วก็อื่นเราก็มอบฮอกไปด้วย battle ครับตีมาตัวที่มอบก่อนนะไม่รู้เป็นตัวอะไร โอ้นั่นไงสวยมันเรียกเพื่อนได้ครับ นี่มันจะเรียกอะไรมา มันน่าจะเรียกตัว Arc Friend มานั่นแหละ ใช่หรือเปล่า อีกฝ่ายไม่มีโซ่เลสอาถือว่าเราโชคดีนะ แล้วก็ไม่มีการขัดเราด้วย นี่ทำไมเองคิดนานจังวะคนนี้ คุณอะไรเนี่ยเมนาเหรอ <laughs> อ่านไม่ออก โอเคเขาลงเป็นตัว Red Eye Wyvern ครับไม่มีปัญหาอะไรเราตี Red Eye Slash ต่อเลยครับ ปาบแล้วก็ตีเป็น Red Eye Black ครับเฮ้ย อืม จบเถิดจริงๆน่าจะตีตัว Red Eye Wyvern นะเพื่อมันเรียก Dark Rebellion มา <laughs> อันนี้เพื่อเฉยๆมันก็เรียกแมงมุมเนาะ แต่น่าจะไม่เป็นไร เพราะเธอเรียกแมงมุมมามันก็จบเกมได้อยู่ดีครับ ก็การครับโอเคเรามีไซโคนเอาใช้ไปแล้วนี่หว่า <laughs> ลืม อันนี้ไม่แน่ใจนะคิดถูกเปล่าแต่ผมคิดว่าผมน่าจะคิดถูกนะเพราะไม่งั้นมันชุบชีวิตกลับมาได้นะไอ้ไปเนี่ย ต้องระวังการหมอบเลยนะเนี่ยเฮ้ยเรามีหอกนี่ว่าเออไม่ต้องกลัวแล้วโอเค น่าจะไม่เป็นไรครับมาเข้า turn แล้วครับจั่วการ์ด ได้คิวปิดครับโอเคไม่ได้ช่วยห้าอะไรเลย แล้วก็ combo น่าจะต่อไม่ค่อยได้แล้วจริงเรียกจังวันเลยได้นะจะเรียกมันทำไม อ่าเราใช้ Effect Shooting Star ก่อนดีกว่าครับมาจะขอใช้ Effect Shooting Star Dragon ดูซิจะได้กี่ตัวครับ มาเลยใบที่หนึ่ง เอามีขึ้น chain เฉยเลย อะไรวะ เอาไอ้ผายคามาคัด <laughs> เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเรามีฮอก <laughs> อันนี้คือจุดอ่อน Shooting Star นะก็คือมัน negate ได้แค่การทำลายนะอ่าแต่ Karma Cut มันคือจับ move แต่ตอนนี้เราโชคดีครับเรามีฮอก <laughs> อันที่บอกไปครับคนมีไซโคนสามใบนะหรือไม่ก็มีฮอกเยอะๆหนึ่งครับ go up ใบที่สองไม่ใช่ใบที่สาม Quick Synchron ครับใบที่สี่ Junk Archer ครับไปโอเคตีได้สามรอบครับนี่สามใบนี้ อ่าแล้วก็ลงไปเลยครับ Tuner Monster Junk Synchron เอฟเฟกต์ของ Junk Synchron กลับมานี่ อ่าอะไรดีวะ Junk Converter ไปแล้วก็ใช้สามดาวสองตัวครับเอ้ยไม่ใช่สามดาวกับสองดาวกูจะไปเอ็กซีเฉยเลย มาครับ ไปเลย Junk Warrior โอเค ไม่ไม่ปั๊มพลังแล้วแหละเอฟเฟกต์ของ Junk Converter อ่าอันเชิญอะไรกลับมาดีไปเชิญ Junk Synchron กลับมาอันนี้ที่บอกไปนะผมเอา Junk Destroyer ออกไปไงจริงๆสามารถเล่น Junk Destroyer ได้นะแต่ผมไม่ได้ใส่เพราะผมเพิ่งเอาออกไปเนาะอ่ะ battle ได้ ตีไปเลยครับ Junk Warrior ไปเลย Shooting Star Dragon
สตาร์ดัสมิราจ
อ่ะโอเค ก็ได้แค่นี้นะฮะเพราะผมไม่ full ด้วย <laughs> จริงๆถ้า full ก็ได้แค่นี้แหละแล้วก็อยู่ที่ extra เราว่าจะใส่อะไรเพิ่มอ่ะ โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยครับกับการรีวิว deck Junk Synchron ไม่ใช่สิ deck Shooting Star Road นั่นเองครับคือ deck จิตอันบริสุทธิ์นั่นเอง ก็อย่างที่บอกไป deck ผมไม่ full นะเดี๋ยวผมจะแปะ list deck full หรือ deck มหาเทพมาให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะเพื่อใครเรียกร้องหาอ่าเดี๋ยวผมจะไปขโมย deck ใครสักคนแหละมาแปะไว้ให้ โดย deck Junk Synchron ครับเอ้ยไม่ใช่ deck Shooting Star Road ครับ Junk Synchron สำคัญสุดนะก็ควรมีสามใบอันนี้ก็ย้ำไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ Junk Converter ครับเป็นไปได้อยากให้มีเยอะๆแต่ถ้าไม่มีเยอะๆครับสามารถใส่ Tuning ได้หรือถ้าไม่มี Tuning อีกก็ใส่ตัวของการคืนชีพนรกได้แต่ผมแนะนำว่าการคืนชีพนรกเนี่ยอาจจะเก่งแค่ตอนนี้เท่านั้นตอนหลังอาจจะไม่ได้ใช้แล้วอ่าอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะเออผมลืมบอกต้นคลิปอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ตอนหลังนะไอตัวนี้น่าจะดีกว่าสำหรับตัว Tuning อ่ะ ก็จะมีตัวของ Jet Synchron ด้วยอ่าลืมพูดอีกรอบหนึ่ง Jet Synchron ครับปัจจุบันยังไม่เก่งนะผมมองว่ายังไม่ค่อยเก่งแต่อนาคตน่าจะเก่งครับเพราะ Link Monster มันจะโหด <laughs> ไม่ใช่ Synchro นะ Link Monster Link Monster อาจจะได้ใช้ใบนี้นะบอกไปก่อนเลย ส่วน Quick Synchron ครับผมมองว่าอนาคตอะ ปัจจุบันนะปัจจุบันมันตกยุคแล้วบอกไปก่อนนะสำหรับตัว Quick Synchron แต่เกมเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะตกยุคเปล่าอาจจะโหดนะเอออาจจะพอใช้ได้อยู่สำหรับตัว Quick แต่ Junk Synchron นะครับยังไงก็เก่งแน่นอนครับหาสามใบคือไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าตัวของ Junk Spender พวกนี้มันยังไม่เข้าเกมอ่า Junk Synchron เลยสามารถต่อยอดได้แล้วก็สามารถเอาไปเล่นภาค Link Monster ได้นะบอกไว้ก่อนสามารถเล่นภาคลิงได้สำหรับ Junk Synchron โอเคที่เหลือก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็อ๋ออ๋อ Extra Deck ครับ Extra Deck อย่างที่บอกไปจะเหลือสองช่องนะทุกคนสามารถใส่อะไรก็ได้ครับสองช่องอ่าแต่ผมใส่เป็นอย่างนี้แหละอ่ะผมเปลี่ยนได้ Junk เอา Junk Destroy แล้วก็ Berserker <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเออผมจัดอย่างเงี้ยแหละ โอเคก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ